สำหรับท่านใดนะครับที่เล่น TikTok เล่น Facebook นะครับแล้วเจอคลิปแบบนี้นะครับ อยากรู้ว่าเขาทำกันยังไงนะครับ วันนี้ผมมีวิธีนะครับ แต่ก่อนที่จะไปดูคลิป อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์และที่สำคัญ อย่าลืมกดแชร์กับคนที่คุณรัก กดแชร์กับคนที่รักคุณ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผม ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ให้เราเปิด Play Store ในมือถือของเราขึ้นมา แต่ที่ช่องค้นหานะครับ พิมพ์คำว่า Reface นะครับ REFACE นะครับ แล้วกดค้นหานะครับ ให้เราแตะที่บรรทัดแรกเลยนะครับ Reface แอปเปลี่ยนหน้านะครับ เราแตะหนึ่งครั้งสำหรับเครื่องนี้นะครับ ผมติดตั้งไปแล้วนะครับสำหรับเครื่องท่านใดที่ยังไม่ได้ติดตั้งนะครับ ให้เรากดติดตั้งนะครับ ตรงคำว่าเปิดนะครับ เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดคำว่าเปิดนะครับ ก็จะเข้าสู่หน้าแอปนะครับ ให้เราไปแตะที่รูปโปรไฟล์นะครับ ด้านล่างขวามือสุดนะครับ ให้เราแตะที่บวกนะครับ ณที่นี้นะครับเราจะสามารถ add หน้าของเราเข้าได้ 2 ช่องทางนะครับ คือช่องทางแรกคือผ่าน Camera คือการถ่ายรูปโดยตรงนะครับ ช่องทางที่2นะครับผ่านแกลเลอรี่คือรูปภาพที่เราเคยถ่ายไว้แล้วนะครับ เราก็เลือกรูปตามช่องทางที่เราต้องการนะครับ เมื่อเลือกเสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดรูปบ้านนะครับ ให้ไปหน้าแรก เราจะสังเกตว่าด้านบนนะครับจะมีฟังก์ชันเยอะแยะเลยนะครับ ให้เราเลือกเล่นนะครับ ณที่นี้ผมเลือกเป็น Movie นะครับ ให้เราเลือกคลิปหนังที่เราต้องการเปลี่ยนใบหน้านะครับ ตัวอย่างผมเลือกคลิปนี้นะครับ แตะหนึ่งครั้งนะครับ รอสักครู่นะ ครับ
I haven't been human for 200 years.
ก็จะแสดงตัวอย่างหนังขึ้นมานะครับ ถ้าเราต้องการสลับหน้าของเราเข้าไปนะครับ
Courage of your convictions.
ให้เรากดที่
Do it.
Refresh หนึ่งครั้งนะครับ รอสักครู่นะครับ ระบบกำลังประมวลผลนะครับ
I haven't been human for 200 years.
เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะได้ตัวอย่างหนังที่เป็นคลิปหน้าของเรานะครับ
Have the courage of your convictions.
สำหรับท่านใดที่ต้องการแชร์คลิปไปในแอปต่างๆนะครับเรากดเครื่องหมายแชร์หนึ่งครั้งนะครับ
Do it.
เราก็แชร์ในแอปต่างๆของเรานะครับ
I haven't been human for 200 years.
สำหรับท่านใดที่ต้องการเซฟ หรือบันทึกลงในมือถือของเรานะครับ ให้กดเครื่องหมาย ชี้ลงหนึ่งครั้งนะครับ
Lack the courage of your convictions. Do it.
คลิปวิดีโอตัวนี้จะไปอยู่ในแกลเลอรี่รูปภาพของเรานะครับ เท่านี้เราก็สามารถสลับใบหน้า
I haven't been human for 200 years.
เข้ากับคลิปหนังต่างๆ หรือรูปภาพต่างๆ ได้แล้วครับ
Have the courage of your convictions. Do it.